เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา พาราณสิยังวิหารติอิสิปตเน มิคทะเยตัตระโขภควาปัญจวิคเยภิกขูอามันเตสิ เอวัมเมภิกขเวอันตา ปัพพชิเตนะนะเวเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามสุลัก ขันลิกานุโยโค หีโนคัมโปคัมโม โปถุชะนิโก อนาริโย อนัตถสันหิโต โยจายังอัตตกิ ละมะฐานุโยโค ทุกโขอนาริโย อนัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโมทายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโย อัตถังคิโก มัคโคเสยยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขังโสกปะริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกขังสัง ยัม ปิดฉังนะละพติตัปปังทุกขัง สังขิตเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขา อิทะอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภภิกกา นันทิราคะสหคตาตัตระตัตราภิ นันทินีเสยยถีทางกามตัณหาภวภาวตัณหา วิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสา เยวะ ตัณหายะอเสสะวิราคะนิโรโทจาโคปฏินิสันโค มุตโต anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodha ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchi sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho ปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาทปาธิวิชชาทปาธิอาโลโกทปาธิตังโขปนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภา วิตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทปาธิญาณังทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชชาทปาธิอาโลโกทปาธิยาวิกียาวกีวัต วันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริ วัต ตัง ทวาทยา ทวาทสาการัง ยถาภูตังญาณทัสสนังนวินสุวิสุทธังอโหสิ เนวะตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเก สัสสมณะพราม นิยา ปชายะสุเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมณพราม นิยา ปชายะเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงสัมมาสัมพุทโธพิน ปัจจังยาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสนังอุทปาธิอากุปปา เมวิมุตติอายะมันติมาชาตินานัตนัตถิทานัง ปุนัพพโวติ อิ อิทะมะโวจะภควา อัตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโต ภาสิตัง อภินันทุงอามิส อิมัสสมินจะปนะ เวยากะละนัสมิง พัญญมาเนอายัสสมะโตโกนทัญญัสสะ วิระชังวีตมะลังธรรมจักขุงอุทปาธิยังกินจิสมุท ยะธัมมังสุพันติสุพันสัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตา ธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคะทะเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปิอัปปะ ติ วัตติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราธิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธสาเว สัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมารตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมิตสววัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมิต วสวัตตีนังเทวา สัทธังสุตวา พรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทะเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวา มามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะ ขะเทขะเนนะเตมะมุหุตเตนะ ยาวะพรัมมโลกาสัทโทอัจฉุ สัทโทอัพพุทคัตคัจฉิอายัญจะ ทัสสะหัสสีโลกธาตุ สังกัปปิสัมปกัปปิ สัมปเวทิอภิ อัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุละโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเพเทนานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวตโพ โกนทัญโยอัญญาสิวตะโพโกนทัญโยติอิติหิหังอายัสมะโตโกนทัญญสสโส โกนทัญญสสะอัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสีติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทิปังกาเลเทโวสุโปเสทิกินจิ เทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาติปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะนะ ทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปทวาสัพเพทุกขาวูปสเมตุเต สักกตวาธรรมรัตนังสังโอสถังตมังวรัง ปาลิลาหูปัสสมนัง ธรรมเตเชนะโสทินานะสันตุปทวาสัพเพพยาวูปสเมตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะ โสทินานะสันตุปทวาสัพเพโรคาวุปสเมตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปติโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวา โอระหังปโพตัญจะมหาราชาตาวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิพินเสธิกินจิ เทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังปะสาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนัง สัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปทวาสัพเพทุกขาวูปสเมตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาลิลาหูปสมนังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปทวาสัพเพพยาวูปสเมตุเต สักขตวาสังฆรัตนังโอสถังตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปทวาสัพเพโรคาวุปสเมตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทางจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังสัง ยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวา โอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิ เทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังปาสาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ ทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานะสันตุปทวา สัพเพทุกขามูปะสเมตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังตมังวรัง ปาลิลาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสตินานะสันตุปทวา สัพเพพยาวุปสเมตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานะสันตุปทวา สัพเพโลคาวุปสเมตุเต ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาทวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตเกเตมุสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภะกุณากโรหาทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปฏิภาคสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนเมหังอสุงนันทลาหุลากัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิตภาคสมิงสุริโยวะปภังกโร นิสินโนสิริสัมปโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตุวัตโกโสมแห่งวัฒเนนิจังวิตาสิคุณากโร ปุณโญคุลิมาโลจะอุปาลีนะทัสสีวลีเทราปัญจเมชาตานาลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิรเตเชนะอังคมิกสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตตาสุตกังทัชคังปัจจโตอาสิวาเมคุลิมาลกัง คันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชัทนังอาสิเสสาปากรสันติตา ชินนานา นาวรสังยุตตาสัตตปากาลลังกตาวตปิตาทิสัญชาตาภาหิรัจตุปทวา อเสสาวนิยังยันตุอนันตชินะเตสาวสโตเมสกิเจนะสตาสุทธปัญชเล ชินะปัญชลมัชฌัมหิวิหารันตังมหิตะเลสหาปเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมนุภาวะปริโตจรามิชินะปัญชเลติ พาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตโครสเสนะมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมพิโยชิตสัพพลติงโคลัมปนาลวกมาคมทัตยคัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงขจวลังอติมาตภูตัง ทาวาคิจักกวสนีวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตขคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานกัตถมุทลังอิวคัพพินิยาจินจายทุตถวจนัง ชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทธังมหิตทิงปุตเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิฏฐิภุชเคนะสุทัตหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัทถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะ โหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตเตปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารติวิหารสวาสินี ถูเปคะเลทีคะ โพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรม ทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัชชา นวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปสกา คาเมจะเทสานิ ขมาจะอิสลาสปะภะสัมสัปปานะภูตา สุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา เสสังทชาตา อัทโวปตาติกา นีกานิกังธัมมวรัง ปฏิจจเต สัพ เพปิพุทธสะกโรนตุ สังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัท ธลาจะปุคลา สังโฆโหตุ สวัคโคจะ อัฏฐายะจะ หิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหติ สัพเพปิปานิโน พุทธาพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชฉันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะ สัตตานังสมิทธังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตตชัง นิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยัปปัตตาจะนิพยา โสกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวามุ นุโมทันตา สัพพสัม ปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาโหนตุ ขัดฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรัปพลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขัน รักขันพันตานิ มิสัพพโส โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคมารทั้งปวง สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน